สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ที่มิสเตอร์คอนฟาร์มค่ะ เอ้าคุณเอม
ใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มิสเตอร์คอนฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บผักกันนะคะ
คุณมีคุณมีอะไรในมือคะเนี่ย
สดๆจากฟาร์มเลยนะคะ ดิฉันมีอุปกรณ์ที่จะไปทำการตัดผักนะคะ
โอ้ นี่ตะกร้ากับอุปกรณ์ไป
ใช่ค่ะ
เราจะไป
งั้นเราไปกันเลยค่ะ ไปในโรงเรือนนะคะ
ไปเลย โอเคค่ะ คุณเอมนำไปเลยค่ะ
มาค่ะ แล้วก็เดินลัดสนามเข้ามานะคะ
เดินลัด
เขาไม่ใช่ให้เดินผ่านตรงนี้นะคะ
จริงเขาให้เดินตรงโน้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เดินตรงโน้นใช่ไหม
เดี๋ยวให้น้องเข้ามาก่อน
เอา
นี่นะคะก็จะเป็น
เดี๋ยวให้น้องมาเปิดให้ใช่ไหม
โรงเรือนนะคะ ข้างในก็จะมีผักหลายชนิดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ
เอาคุณมีพิธีกรคู่มาด้วยนี่
เออนั่นนะนั่นนะเอาแค่นั้นนะ
ค่ะคุณชาวคะคุณ
เอาคุณชาวคุณ
ในฐานะที่คุณเคยมาแล้วคุณช่วยแนะนำอะไรบางอย่างให้เราได้รู้จักฟาร์มนี้มากยิ่งขึ้นหน่อย
ที่นี่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ พอดีก็เป็นรุ่นพี่มหาลัยขอนแก่นนะครับ คณะเกษตรศาสตร์ ก็รุ่นสามสิบสี่นะครับ ผมเป็นรุ่นสามสิบห้านะครับ พอดีพี่เขามีแนวคิดว่าจะทำแบบ ฟาร์มแล้วก็ให้เกษตรกรหรือผู้สนใจมามาศึกษาการปลูกพืชผักเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเรื่องของการปลูกสลัดในโรงเรือนนะครับ
โอเค
เอ๋น้องน้องน้องฝึกงานมาเปิดประตู
เอาน้องฝึกงานมา
อ่าเชิญครับ
เออบักละ
น้องชื่ออะไรนะคะ
ฟังครับ
น้องซันเหรอ
น้องซันโอ้ยมีแฟนหรือยังน้องซัน
มีแฟนหรือยังครับ
มีแล้ว
มา
<laughs> ผ่านแล้วเจ้า
โอ้ยว่าจะจีบสักหน่อย อ๋อเบิ่งทีละ
เสียใจด้วยนะคะคุณซาร่า
อ่ะเชิญเชิญเลยครับเชิญเลย
ไม่เป็นไรค่ะคุณก็กิน
มีอะไรที่เก็บได้แล้ว
อ่ะ
ผักไปแล้ว
ตอนนี้
อันไหน
กันนะคะ
โอ้นี่สลัดเคลนี่
คุณซาร่าคุณแพ
เคล
ก็มี
นออกไปไกลๆมีอะไรบ้างมีเคลมี ไอ
มีเอ่อ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
green oak red oak
มีโอ๊ค red oak
ใช่ไหม
Green red
cos นะคะ
cos ก็
cos เออ
cos
มี
cos
อันนี้อะไรนะ
ตอนนี้น่าจะเก็บได้แล้วคุณเอ็ม
สลัด cos ก็มี
ตอนนั้นอะเก็บได้แล้ว
นี่นะคะ
อ๋อนี่
จริงๆมันใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่านี่เขาให้เราเก็บได้แล้ว
เฮ้ยผักกาดแก้ว
อ่าโอเค
ผักกาดแก้วมันบ่นี่
อ่ะตัดเลยถ้างั้น
ตัดเลยนะคะคุณชาวเรา
เก็บเก็บได้หมดทุกอย่างไหมน้อง
มาค่ะ อ่ะน้องซันมา
ทุกยังครับ
อย่างอย่างบาง
อ่ะน้องซัน
ทุกทุก
ตัวนะอันนี้
ครับผม
อ่ะ
ยังเล็กไปนะ
อันไหนที่เก็บ
น้องซัน
ครับผมยังเล็ก
ได้บ้างคะอันนี้เก็บได้
อ่ะน้องซันอันไหน
อ่าเนี่ย
ยังคะ
น้องซันแนะนำซิว่ายังไงเอาพี่เขาบอกว่ายังไง
ไอ้นะ นั่นไง
วิธีการเลือกผักเอาพูด
ครับ
เลือกยังไง
เลือกที่ใบที่เอ่อมีการคลี่เต็มตัวนะครับ ก็คือมีใบ
ผักขี้ได้ด้วยเหรอ
คลี่คลี่ครับ
คลี่ครับ
<laughs> โอ
ครับ
คลี่ครับ
เคโอเค
คลี่ครับ
อ๋อโอเค
ก็คือใบมีการคลี่เต็มตัวนะครับ
แบบนี้ได้ไหมคะน้องซัน
อ่ะอ่ะ
ครับผม อันนี้
เอาแนะนำซิ
ต้องรออีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ใบนี้จะเปิดออกสักนิดนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้
อ๋อหมายถึงว่าใบที่คลี่เต็มที่ก็คือใบที่อยู่
ข้างใน
ใกล้ๆกับอ่าอ่าในสุดอ๋อโอเค
อ่า ในส่วนของครับผมส่วนครับ
แต่ถ้าพี่อยากกินต้นนี้ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับผม
อ๋อแต่ว่าถ้าน้องซันแนะนำน้องซัน
สำหรับ
อ่าน้องซันแนะนำต้นไหน
แนะนำต้นไหนอะ เอาลองดูซิเอา
น่าจะยังไม่ได้
ดูต้นไหนที่ได้
อ๋อน่าจะยังไม่ได้นะคะ
ครับผมเพราะว่ายังอ่อนอยู่นะครับ
อืม อ่ะ
ค่ะอันนั้นสลัดแก้วต้องรอให้มันห่อค่ะพี่
ห่อก่อน
อ๋อ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวอันไหนที่เก็บได้บ้าง
แสดงว่า
ได้หมดเลยค่ะยกเว้นไอ้ตัวแถว
ยกเว้นสลัดแก้ว
สลัดแก้วก็อยากกินอยู่นะขอสักต้นสองต้น
มันยังไม่ห่อ
ห่อ
ต้องห่อก่อน
เอาเอา
เก็บได้หมดเลย ค่ะ
green oak red oak ก่อนเอาถ้างั้นไป
ใช่ครับเก็บได้เลยครับ
เอาพี่เอ็ม
อ้าวเชิญครับคุณชาว
พี่เอ็มเอาคุณชาว
ให้น้องให้น้อง พาไปเก็บ
kale นี่ได้ไหมนิด
ได้ค่ะเก็บเลยค่ะพี่
kale นี่ก็ต้องเอาใบล่างใช่ไหม
รีดรีดรีดใบออกเลยค่ะใช่
รีดใบข้างล่างเนาะ โอเคอ่ะเอาพี่เอ็ม
เราก็มาเริ่มกันดีกว่าค่ะ
เอาลุยเลยนะครับลุยเลย
คุณชาว อันนี้ใช่ไหมคะ
คุณชอบต้นไหนคุณเลือกเลยนะคุณเอ็ม
อ่าไม่ไม่ไม่ได้แค่สลัดแก้วแกบอก อันนี้ก็ได้
มีความตื่นเต้นมากเลยค่ะที่จะทำการตัดมัน
คุณคุณ คุณใช้มีดปาดปาดนะครับ
ตัดปาดตรงโคนมันเหรอคะ
ปาดตรงโคนมาเลยค่ะ
เออนี่แหม่นี่แหม่ห้อยห้อยนี่แหม่ตัวอย่างนี่ค่ะนี่นี่นี่
เอาคุณเอ็ม
อ๋อ
อ่า
ต้นแรกนะคะจะถูกเฉือนแล้วนะคะ
เอาหันหน้ามองหน่อย
โอ้ย
นี่ค่ะ
เอ
เราก็ได้มาแล้ว
โอ้
อ
นะคะ
ย
สวยงามสวยงาม
สดๆสวยๆค่
สวยมากทั้งผักทั้งคนเลย
เอาใส่ตะกร้านะ
ะ
ค่ะอ่ะใส่ตะกร้าเอา
คะใส่ตะกร้าโอ้ยเนาะ
โอ้ย
ไปกันใส่ถุงไปกันเลย
เอาเลือกให้ฉันด้วยหน่อยเอาค่ะ
คุณเอาไหมคะ
คุณชาวเลือกให้ฉันด้วย
คุณเด็ก
ขณะนี้เราก็นักวิชาการเกษตรทั้งสองท่านนะคะก็หลังจากที่เขาภาคเพียรในการปลูกผักแล้วเขาก็ได้มาเก็บผักนะคะ
นี่ค่ะ
<laughs> พวกคุณได้ปลูกเองกันอยู่ใช่ไหม
จัก จักจักจะไม่ปลูกย้อนไหนย้อนไหน
ได้ปลูกใช่ไหม
ว้ายค่อยตกขี้ตม
โอ้ย
โอ้ไปไม่เป็นเลยนะคะพี่เอ็มเอาพี่เอ็มขึ้นมา
ไปแล้วค่ะ
โอ้แบบคุณมีความประดิษฐ์ประดอยมากอ่ะเอาต้นนี้ต้นนี้
โอ้ค่อยพลาดแล้วค่ะตกขี้ตม คุณชาดูคุณแบบคล่องแคล่วมากเลยนะคะ
เราสามารถเลือกผักของคุณได้เองเลยนะคะ
มันอยู่ในสายเลือดครับ ไม่
เหมือนคุณมาปลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะตั้งแต่คุณหยอดหยอดเมล็ดเลย
เออ คุณทำเสมือนว่าเป็นสวนของคุณเลยนะคะ
คุณคุณซาร่าคุณเอาอะไรอีกบ้าง
ดิฉันอยากได้ cos ด้วยค่ะ
ตัวนั้นด้วยไหม
อ่าเอา cos แล้วก็เอาเอา kale ด้วยค่ะ
อ่าโอเค
อ่าฉันเอา kale แล้ว cos ด้วย
เลือดครับ
เอาน้องซันช่วยช่วยช่วยเอ่อคุณพ่อคุณแม่
เรียกคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอครับ
<laughs> ห่างกันประมาณยี่สิบรุ่นนะคะน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
คือตอนนี้ ไม่สามารถที่จะเดินปกติได้ค่ะเพราะขามีขี้ตม
พี่เอมได้ไป ลองสัมผัสดินแล้วนะคะเมื่อกี้
ดินมีความชื้นแบบสูงมากเลยค่ะ นี่ค่ะผักสวยๆค่ะ
สวยมากเลยสวยมากน่ากินมากเลยนะคะปลอดสารไหมน้องซันผัก
ปลอดสารครับโรงเรือนนี้ปลอดสาร
อืม
ปลอดสาร
อ๋อปลอดสารปลอดสารพิษนะแต่ไม่ปลอดสารเคมีนะคะ
ครับผม
ว้าว
<laughs> ปลอดสารพิษค่ะแต่ว่าเออก็มีการใช้ปุ๋ยเคมีแต่ว่าใช้ในระยะที่ปลอดภัยนะคะถึงแม้ว่าจะปลูกผักในสภาพแบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือเราจะชอบผักที่มันดูดอาหารจากดินมากกว่าที่จะดูดอาหารจากระบบระบบไฮโดรแบบระบบน้ำนะคะ
เดี๋ยวไปเอาเคียว
อ่าไปไปเอา kale ไปเอา kale อ่ะ
โอเค
เรารู้สึกว่ามันรสชาติดีกว่านะคะ อันนี้คือแทบไม่มีวัชพืชเลยเนาะพี่เอ็มเนาะเขา
ใช่ค่ะเขาคลุมพลาสติก
เขาคลุมไว้เลยคลุมพลาสติกไว้เลยนี่นี่นี่ kale kale
ใช้มีด ตัด
เขาต้องตัดชิดโคนหรือเปล่าคะน้องซัน
บางคนก็เรียกสลัดไดโนเสาร์ใช่ไหมนี่
อืม
โอ้ยไปได้ไหมกินนอกป่ะเนี่ย
เอาก็กินสดแหมเอ้ย
อ๋อกินสดเหรอ
อร่อยนะพี่เอ็ม อันนี้มันจะมันจะเอ่อเขา
ลิ้มลองรสชาติของเขา
มีคนเอาไปทำเป็นผงด้วย คนที่ อ่า Young Smart Farmer อยู่ที่อยู่ที่จังหวัดเลย เขาเอาไปบดไหมพี่เอ็มเอาไปทำเป็นผง
เนาะ
เอาใบนี่ก็ได้ ตัดตัดใบที่
ฉันเจอหนอนแล้วค่ะคุณ นี่ค่ะ
หนอนเข้าทำลายในระยะ
ใช่ เนี่ยเต็มเลย
การเจริญเติบโตหุ้ย
ต้นนี้ขอแนะนำให้เอาออกเลยนะคะดีไหม
ตัด
ตัดเลยตัดเลยอืมแล้วเอาไปทำอะไร
ตัดเลยค่ะ หลายต้นอยู่นะที่หนอนเข้าแบบนี้ถ้าอย่างนั้นอ่ะที่ใบแดงๆเนี่ยใช่ไหมพี่เอ็ม
นี่ไง
เอานะ
น้องจะได้ผักไหม
หนอนใยผัก
อืม
เอาออกไปเลยค่ะ เนี่ย เต็มเลยเห็นไหม
อืมอืม
นู่นนู่น
หนอนเต็มเลยหนอน
ตะกร้านี้ของคุณซาร่านะ
โอ้โหหนอนเยอะอะ
เนี่ย
แดงๆนี่ใช่เลยนะพี่เอ็ม
เดี๋ยวมันจะขยาย
เออเนี่ยเนี่ยเต็มเลย
อุ้ยนู่นนู่นลงยอดแล้วเต็มเลยนู่น
โหเพียบเลย อันนี้เราต้องใช้อันนั้นได้ไหม
ไส้เดือนฝอยได้ค่ะ
บี ที ได้ไหม
บี ที ก็ได้ค่ะ
ดูค่ะหนอน โหมันมันพากันมากันเต็มเลยพี่เอ็ม
มันกลุ่มไข่กลุ่มละสองร้อยฟองอะค่ะ
กลุ่มไข่กลุ่มหนึ่งสองร้อยฟองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ไข่หนอน
อืม โอ้โห นี่ กินทีใบขาวเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันขายกันไหนกันน้องเนี่ย
อุ้ยนู่น
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
อ๋อ
เต็มเลยค่ะ เป็นหย่อมหย่อมอยู่น้องต้องให้คนมาเอาออกนะคะหนอน
เออเออหนอน
ไม่งั้นมันจะ
เออ
นู่น มันเริ่มทิ้งตัวลงแล้วค่ะในแนวดิ่ง
อืม โอ้ทิ้งแบบนี้แล้ว ถ้าแสดงว่าอย่างนี้ก็เริ่มจะ
ใช่ค่ะ
พี่ซาร่า
คือมันรู้ว่ามันถูกรบกวนแล้วมันก็
พี่ซาร่าของ
อืม
จะทิ้งตัว
พี่ซาร่าได้แล้วนะ
ครับครับ
อันนี้ของพี่เองที่ถ่ายวิดีโออย่างให้พี่เอากลับไปเลย
โอ้หนอนเต็มเลย โอ้เต็ม
อ่าโอเคยกไปให้พี่ก็เดี๋ยว
เอาเช้า
ผมได้แล้วอันนี้ของผมเนี่ยของพี่ซาร่าให้แล้ว
เดี๋ยวเราจะไป
เอาแยกกันนั่นแหละเข้าไปแบ่งกัน
ชั่งน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักวัดความดันอยู่ทางโน้นนะคะ แล้วค่อยจ่ายเงินทีเดียว โอเค คุณชาวคุณเลือกของคุณแล้วใช่ไหมนั่น
นี่แล้วผมผมเอาไม่เยอะ
โอเคครับครับ
พี่จะไปล้างเท้าในที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวพาพี่เอ็มไปล้างเท้าก่อน